น้ำจืดสำรองของไทยอันดับต้นหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแต่การเข้าถึงและการจัดการทรัพยากรน้ำจืดอย่างยั่งยืนยังเป็นความท้าทายสำคัญ น้ำจืดถือเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของโลกแต่การกระจายตัวกลับไม่เท่าเทียมกันบางประเทศอุดมไปด้วยทะเลสาบแม่น้ำและธารน้ำแข็งขณะที่อีกหลายประเทศต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงความไม่สมดุลนี้ส่งผลต่อทั้งการเกษตรการผลิตไฟฟ้าและความมั่นคงทางอาหารของผู้คนทั่วโลก อ้างอิงข้อมูลจากธนาคารโลกปี 2022 ปัจจุบันมีการประเมินว่าน้ำบนโลกมีเพียง 2.5% เท่านั้นที่เป็นน้ำจืดและส่วนใหญ่เก็บกักอยู่ในรูปของธารน้ำแข็งน้ำแข็งขั้วโลกและน้ำใต้ดิน ข้อมูลจากธนาคารโลกและ FAO Aquastats สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนของทรัพยากรน้ำจืดในภูมิภาคเอเชียโดยจีนครองอันดับหนึ่งด้วยปริมาณน้ำจืดสำรองถึง 2,813 พันล้านลูกบาศก์เมตรตามมาด้วยอินโดนีเซียและอินเดียที่มีทรัพยากรน้ำหมุนเวียนมหาศาลเช่นกันสะท้อนถึงอิทธิพลของภูมิประเทศขนาดใหญ่และระบบแม่น้ำที่ซับซ้อน ขณะที่บังกลาเทศเมียนมาและมาเลเซียยังคงมีน้ำจืดในระดับสูงจากฝนชุกและพื้นที่ชุ่มน้ำจำนวนมากอย่างไรก็ตามหลายประเทศในภูมิภาคเดียวกันเช่นไทยลาวและกัมพูชามีปริมาณน้ำจืดสำรองน้อยกว่าแม้จะมีแม่น้ำโขงเป็นแหล่งหลักก็ตาม ส่วนประเทศพัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีทรัพยากรน้ำจำกัดเนื่องจากพื้นที่ภูเขาและความหนาแน่นของประชากรขณะที่สิงคโปร์มีน้ำจืดเพียง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งสะท้อนถึงความจำเป็นในการพึ่งพาการนำน้ำกลับมาใช้ซ้ำและการนำเข้าน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องภาพรวมนี้จึงชี้ให้เห็นว่าแม้เอเชียจะมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่หลายแห่งแต่การเข้าถึงและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจืดอย่างยั่งยืนยังเป็นความท้าทายสำคัญของภูมิภาค จัดอันดับปริมาณน้ำจืดสำรองของประเทศในเอเชีย หน่วย พันล้านลูกบาศก์เมตร จีน 2,813 อินโดนีเซีย 2019 อินเดีย 1,446 บังกลาเทศ 1,227 เมียนมา 1,003 มาเลเซีย 580 ฟิลิปปินส์ 479 เวียดนาม 359 ญี่ปุ่น 430 ไทย 225 ลาว 190 กัมพูชา 121 เกาหลีเหนือ 67 เกาหลีใต้ 65 สิงคโปร์ 1